สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งาน Microsoft Teams เพื่อนำไปใช้ในการเรียนออนไลน์กันนะครับ อันดับแรกให้นักศึกษาเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม และหลังจากนั้นให้กดลงชื่อเข้าใช้ครับ ใส่ username และใส่ password ครับ หลังจากนั้นทาง Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า จะถามว่าลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่ ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี ที่บ้านนักเรียนที่ใช้เป็นประจำ ให้นักเรียนติ๊กที่ไม่ต้องแสดงสิ่งนี้อีก และกดคำว่าใช่ครับ หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่ในหน้าโฮมของ Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า เราสามารถคลิกเลือกไปที่ Microsoft Teams ได้เลยครับ เมื่อเข้าสู่ใน Microsoft Teams แล้ว เราจะเจอหน้าต่างลักษณะนี้ครับ ก่อนอื่นโปรแกรมจะทำการแนะนำโปรแกรมครับ ให้กดถัดไป และคลิกเริ่มกันเลย หลังจากนั้นเราจะพบหน้าต่างในส่วนของห้องเรียนเสมือนแต่ละสมรรถนะ และ Microsoft Teams สามารถรันได้ในทั้งเว็บเบราว์เซอร์ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดแอปบนเดสก์ท็อปเพื่อติดตั้งลงใน พี ซี ของเครื่องนักเรียนได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมจะทำการ install ติดตั้งในเครื่องให้อัตโนมัติเลยครับ รอจนโปรแกรมทำการติดตั้งเครื่องสำเร็จ แล้วค่อยล็อกอินเข้าไปครับ หลังจากที่โปรแกรมทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใส่ User และ Password ลงไปได้เลยครับ เมื่อติดตั้ง Microsoft Teams ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตั้งค่าเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยได้โดยวิธีนี้ครับ ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปที่ชื่อของตนเองด้านบน หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่ Setting หลังจากนั้นให้นักศึกษาเลื่อนลงมาด้านล่างในหัวข้อที่ชื่อว่า General Language ให้เปลี่ยนจาก English เป็น Thailand เมื่อเลือกภาษาไทยแล้วกด Save and Restart หลังจากนั้นตัวโปรแกรมจะทำการ Restart ตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ ข้อดีข้อแตกต่างระหว่าง Microsoft Teams ที่รันอยู่บน PC และ Microsoft Teams ที่ใช้งานอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์ การใช้งานที่ติดตั้งอยู่บนระบบ PC จะมีความเสถียรกว่า สามารถตั้งค่าออปชันอะไรหลาย ๆ อย่างได้ครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปุ่มแต่ละปุ่มของ Microsoft Teams ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปที่กิจกรรม ตัวนี้กระดิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราสามารถดูได้ว่าอาจารย์ท่านใดกำลังสอนอยู่ หรืออาจารย์ท่านใดกำลังให้งานเราอยู่ เป็นใบงาน หรืออาจารย์ท่านใดกำลังตรวจงานของเรา และส่งผลกลับมาให้เราเห็นครับ ในส่วนของการแชท เราสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อที่รายการโปรด และเพิ่มผู้ติดต่อ เช่น ต้องการติดต่ออาจารย์สายฝน คลิกเข้าไปที่เพิ่มในรายชื่อผู้ติดต่อพิมพ์อาจารย์สายฝนกดเพิ่ม ก็สามารถแชทคุยกับอาจารย์สายฝนได้ ในส่วนของทีม ทีมนั้นจะเป็นในส่วนของคลาสที่เราแบ่งออกเป็นสมรรถนะตามตารางสอนของนักศึกษานั่นเอง นักศึกษาสามารถเข้าร่วมคลาสหรือเข้าร่วมทีมอื่นๆได้ โดยคลิกที่เข้าร่วมหรือสร้างทีม นักศึกษาสามารถคลิกที่เข้าร่วมทีมด้วยรหัส โดยอาจารย์เขาจะทำการส่งรหัสมาให้นักศึกษาทำการคัดลอกและวางกดเข้าร่วมทีมได้เลยครับ ในส่วนของงานที่มอบหมาย นักศึกษาจะพบรายวิชาตามสมรรถนะเรียงลงมา นักศึกษาสามารถดูงานแต่ละรายวิชาได้ ในส่วนของปฏิทิน ปฏิทินนั้นจะเป็นการแสดงวันนัดหมาย วันสอบ ปลายภาค กลางภาค หรือการส่งงาน นักศึกษาสามารถดูรายละเอียดได้ในปฏิทิน การโทร นักศึกษาสามารถใช้ฟังก์ชันการโทรเพื่อติดต่ออาจารย์หรือเพื่อนในกลุ่มได้ โดยคลิกที่รายชื่อผู้ติดต่อ และเพิ่มผู้ติดต่อ พิมพ์ หมายเลขหรือชื่อของเพื่อนได้เลยครับ กดเพิ่ม หลังจากนั้นนักศึกษาสามารถใช้การโทรหรือการสนทนาทางวิดีโอได้ ส่วนในปุ่มไฟล์ Microsoft Teams จะทำการรวบรวมไฟล์ที่นักศึกษาได้ทำการส่งอาจารย์ หรือไฟล์ที่ส่งในระหว่างการสนทนากับเพื่อน ไฟล์ทั้งหมดจะถูกรวบรวมไว้อยู่ตรงนี้ ในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์ นักศึกษาสามารถคลิกที่ด้านบนตรงนี้ และคลิกที่เปลี่ยนรูปภาพ นักศึกษาสามารถเลือกรูปภาพได้ตามความเหมาะสมในส่วนของตัวนักศึกษาได้เลยครับ และกดบันทึก และนี่เป็นการใช้งาน Microsoft Teams เพื่อการนำไปใช้งานในการเรียนออนไลน์ครับ สวัสดีครับ